สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะแหมตอนนี้ปฐพีไร้พ่ายค่ะ เป็นช่วงที่มีความโรแมนติกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าท่านเทพสิงจือของพวกเรานั้นก็ดูแลเอาใจใส่นะคะ นางเอกของพวกเราแบบว่ายังไงดีล่ะชาวประมงนะคะ กับภรรยาอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีกิมมิคให้พวกเราได้ขำหัวเราะนะคะ เพราะความสวยของอองปี้ซางก็ทำให้ ชาวประมงแถวๆนั้นซึ่งเป็นนักเลงนะคะ ก็มา รักมาชอบแล้วก็อยากจะแต่งงานนะคะ กับนางเอกของพวกเราแต่ก็โดนท่านเทพของพวกเราปัดเป่าไปนะคะโบกไปค่ะสำหรับในเรื่องนี้นะคะ เราก็จะเห็นได้ว่านางเอกนั้นนะคะ ได้เห็นแล้วละหลังจากที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่อีกครั้งนะคะ ก็คือได้เห็นว่ายังไงยังไงเนี่ยเทพสิงจือนั้นก็อยู่เคียงข้างนางมาตลอดเวลา แล้วก็คือใช้คำว่าไปไม่ว่านางจะสะบักสะบอมนะคะ บาดเจ็บขนาดไหนก็มีท่านเทพสิงจือเนี่ยไปเก็บนางมา <laughs> แล้วก็มาจัดการซ่อมแซมดูแลรักษานะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ซึ่งสร้างความอบอุ่นใจนะคะ ให้กับท่านอ๋องปีซางเซินหลี ปัตตภีไร้พ่ายแห่งดินแดนวิญญาณได้อย่างดีทีเดียวค่ะในตอนนี้นะคะ ท่านเทพสิงจือของพวกเราก็ตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วก็เด็ดเดี่ยวมากๆเลยนะคะ ที่เขาจะปกป้องนางเอกของพวกเราสุดฤทธิ์นะคะ หลังจากนี้ไปเจ้าไม่ต้องลำบากตรากตรำอีกแล้วนะคะ สิ่งที่มันยากลำบากศึกทั้งหลายอะไรแบบนี้เดี๋ยวเขาจะทำแทนนางเองค่ะ โอ้โห กลัว กลัวภรรยาจะบาดเจ็บนะคะ แหมใช้คำว่าภรรยาเดี๋ยวนี้ฮิตเนาะ <laughs> ฮิตประมาณว่าเวลาเราเห็นว่าเอ้ยคนนี้เดี๋ยวเขาได้คู่กันแน่ๆนะคะ เราก็จะเรียกเลยว่าเป็นสามีเป็นภรรยากันนะคะ จริงๆแล้วก็ในอนาคตอีกไม่ไกลเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าทางด้านท่านอ๋องปี้ซางเซินหลีนั้นยังไม่มีพลังกลับคืนมานะคะ ทีนี้วิธีการที่จะให้มีพลังกลับคืนมาจะต้องอาศัยของวิเศษค่ะ เดี๋ยวพระเอกของพวกเราก็จะพานางเอกไปหาท่านพูดงูทองนะคะ ซึ่งณจุดนั้นนะคะก็คือด้วยความเขาเรียกอะไรดี ด้วยความสอดนะคะ ด้วยความช่วยเหลือของ ท่านพูดงูทองเนี่ยก็เลยทำให้สองคนนั้นแบบได้แบบปั๊มปามกันไปเลยนะคะ ก็เปิดมาเลยค่ะ ความคิดในใจนะ <laughs> เป็นอย่างไรนะคะ ถ้าอยากได้กันก็ได้กันไปเลยนะคะ แล้วก็ เป็นสถานที่ที่ดี เพราะว่ามันเป็นแบบถ้ำที่ลึกมากนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างท่านแบบเทพที่เกิดอารมณ์อะไรแบบนี้ก็คงไม่ทำให้แผ่นดินสั่นสะเทือนนะคะ <laughs> ทะลึ่งกันไปนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราจะได้เห็นในฉากแบบว่าอีกไม่ไกลนี้แล้วนะคะดูไปนะคะ ความรักของอองปี้ซางเซินหลีเนี่ยกับท่านเทพสิงจือก็เป็นเรื่องราวของโชคชะตาโดยแท้นะคะ เพราะว่าตอนที่พวกเขาเจอกันครั้งแรกเนี่ย อย่างนางเอกของพวกเรานั้นนะคะ ก็หล่นลงไปในฐานะของ ไก่ไร้ขนนะคะ ส่วนทางด้านของท่านเทพสิงจือนั้นก็ลงไปที่โลกมนุษย์ในฐานะของชายขี้โลกที่ชื่อว่าสิงอิ่นนั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านของหลานชายของท่านเง็กเซียนฮ่องเต้นะคะ ท่านเทียนจินอะไรอย่างเงี้ย ฟู่หลงจินซึ่งเป็นคู่มั่นที่แท้จริงของอ๋องปี้ซางเซินหลีนั้น ก็มีแค่ข่าวลือว่าโอ้โหเป็นเซียนที่ไม่เอาถ่านนะคะ เสเพอะไรประมาณนี้แหละค่ะ ก็ทำให้ท่านอ๋องของพวกเราก็มีความรู้สึกว่าทัศนคติที่มีให้กับคู่มั่นของตนเนี่ยไม่ดีนะคะ กิมมิกน่ารักน่ารักตลกตลกนะคะ ในเรื่องปฐพีไร้พ่ายเนี่ยมีเยอะนะคะ แล้วก็ทำให้คนดูมีความใจฟู บางทีก็มีการสลับกับฉากที่พวกเราโอ้โหตายแล้วใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะคะ แต่ว่าเพียงไม่นานค่ะ อาจจะแค่แบบวันเดียวเท่านั้นนะคะ ทุกอย่างก็กลับไปหมด คือเราสามารถจะยิ้มได้อีกนะคะ นี่คือเสน่ห์ของเรื่องปฐพีไร้พ่ายกันเลยทีเดียวค่ะในตอนที่พวกเขานั้นไปอยู่โลกมนุษย์นะคะ มันก็มีสิ่งที่น่าสังเกตเนาะ ก็ทางด้านของ สิงห์อิ่นซึ่งเป็นชายขี้โลกนั้นจริงๆแล้วดูเหมือนว่าเขาสามารถจะปกป้องนะคะ ไก่ไร้ขนอย่างท่านอ๋องของพวกเราได้ในตอนที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็สิ้นหวังตอนนั้นหนีการแต่งงานนะคะ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บตกลงมาที่โลกมนุษย์นะคะ ซึ่งณจุดนี้นะคะ ตัวของนางเอกของพวกเราเนี่ยก็ค่อยๆที่จะตกหลุมรักสิงห์อิ่นที่เป็นมนุษย์นะคะ ในตอนนั้น แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ดูเหมือนว่าสิงห์อิ่นนั้นนะก็จะยิ่งแบบเป็นผู้ชายขี้โลกที่มีเสน่ห์นะคะทำอาหารเก่งอะไรประมาณนี้ ทางด้านเซินหลีนางเอกของพวกเราก็ชอบกินด้วยนะคะ ณจุดนั้นก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบชีวิตของนางเอกเนี่ยมีความสงบสุขมากที่สุดในรอบ 1,000 ปีค่ะ เพราะว่านางเอกของพวกเราอายุ 1,000 ปีนะคะ ในเรื่องตอนเริ่มต้นก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเรื่องนี้นางเอกของพวกเราตกหลุมรักก่อนนะคะ แต่อย่างไรก็ตามพระเอกของพวกเราก็ตามมาติดๆเช่นเดียวกันค่ะ แล้วหลังจากนั้นเรื่องราวดำเนินไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งมาถึงฉากสำคัญอย่างที่ศึกตงไห่นะคะ ศึกไอ้ตรงทะเลบูรพาเนี่ยค่ะ อ๋องปี้ซางนั้นก็ระเบิดตัวเองนะคะ แล้วก็พยายามจะจมไอ้เจ้าฟูเซิงให้ตายตกไปตามกันให้กลายเป็นเถ้าถ่านธุลีค่ะ หัวใจนะคะของท่านเทพสิงจือนั้นก็สั่นสะท้านทีเดียว หลังจากที่รู้ข่าวนะคะ ใครๆก็บอกว่าท่านอ๋องปี้ซางเซินหลีนั้นเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ซึ่งเขานั้นไม่เต็มใจที่จะยอมเชื่อสิ่งนี้ค่ะ ทำให้เขาก็ต้องลงมาที่ทะเลบูรพาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มาเจอจริงๆค่ะ ด้วยอาการที่แบบคุ้มคลั่งไปก่อน จากนั้นก็โอเค สงบจิตสงบใจลงได้หลังจากที่เดินหามา 10 วัน 10 คืนนะคะ แต่แล้วนะคะก็ไม่เจอก็พักฟื้นค่ะ หมดแรงนะคะ นอนไป แค่ 3 เดือนเบาๆ <laughs> ฟื้นขึ้นมานะคะ ก็โชคดีมากๆที่ได้รับนะคะเรดาร์จับล่องรอยอย่างเช่นมันเป็นเลือดเนาะเป็นเลือดของทางด้านนางเอกของพวกเรานะคะ ตอนที่ท่านโมฟังนั้นช่วยออกมาแล้วเนี่ยก็เลยทำให้สิงจือนั้นได้มาพบกับนางเอกของพวกเราในสภาพที่บาดเจ็บสาหัสน่ะชอบฉากที่เขาทำเป็นตะปูอ่ะที่เสียบเข้าไปในเลือดเนื้อกระดูกของนางเอกของพวกเรานะคะ ตะปูวิญญาณเนี่ยออกแบบมาได้สยดสยองมากๆเลยนะคะ เป็นเกลียวทั้งอันน่ะแล้วด้านบนนี้ก็เป็นโอ้มันไม่สามารถจะเอาออกได้แบบปกติอ่ะมันต้องแบบไขไขไป ถ้าเอาออกเนี่ยกระดูกด้านในมันควรจะแตกเนาะมันควรจะแตกควรจะร้าวอ่ะแต่นี่โชคดีนะคะ ที่นางเอกของพวกเราได้ท่านหมอเป็นมหาเทพ <laughs> มีมหาเทพเป็นหมอค่ะ เพราะฉะนั้นกระดูกร้าวต่างๆ ด้านในนะคะ มันก็เลยไม่แตกออกมา แต่ว่าเราจะเห็นได้ว่าปฐมจิตนะคะปฐมจิตของการเป็นฟีนิกซ์เนี่ยถึงกับจะแตกหลุดออกมาจากร่างเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าก็โชคดีได้พลังนะคะ ของท่านเทพสิงจือนั้นคอยปลอบประโลมอยู่นะคะ ก็โชคดีมากๆ ก็เป็นไปได้ว่าถ้าไม่ใช่ท่านเทพสิงจือเนี่ยก็ นางเอกของพวกเราอาจจะอาการโคม่ามากกว่านี้นะคะ เพราะว่าการถอนตะปูวิญญาณที่ดูน่าเกลียดสยดสยองขนาดนั้นน่ะ มันยากมากๆเลยที่จะไม่ทำให้กระดูกภายในร่างกายนั้น มันร้าวหรือแตกนะคะเพื่อนๆ แล้วในฉากนี้เนาะก็ได้เห็นว่าในการเอาตะปูออกแต่ละอันเนี่ยทางด้านของนางเอกนะคะ คุณเจ้าลี่อิงนั้นก็จะแบบมีเลือดที่ไหลออกมาจากปากอะ่ะโอ้โห แบบดูแล้วเห็นถึงความเจ็บอะ่ะมันจะต้องเจ็บมากๆเลยนะคะ สะท้อนออกมาคือทำให้พวกเราอินอะตอนดูนะคะ ก็เลยเห็นถึงความรักอ่ะความทนุถนอมของท่านสิงจือเนาะ ก็พยายามจะถอนไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งในวันที่ถอนเนี่ยทางด้านของนางเอกของพวกเราได้บอกแล้วว่าวันนี้นางเป็น ความประสาทสัมผัสในเรื่องความรู้สึกเจ็บอะไรเงี้ยความรู้สึกอ่ะไม่มีนะคะ นี่ขนาดว่าความรู้สึกไม่มีนะคะ ยังเจ็บไปถึงแบบแก่นของปฐมจิตกันเลยทีเดียวค่ะ เรื่องราวต่างๆนะคะกำลังจะเข้มข้นเรื่อยๆในส่วนของท่านเทพสิงจือเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะเขาก็โดนวิถีสวรรค์เนี่ยสะท้อนพลังของเขากลับมาแล้ว1กลิบ <laughs> 1กลุ่มเลยนะคะเพราะว่าเขานั้นไปแช่แข็งสายฟ้าแล้วก็คือจุดที่โดนจริงๆก็คือทำผิดกฎสวรรค์ในการที่ใช้พลังตัวเองในการทำให้สรรพชีวิตใน ท้องทะเลตงไห่นั้นได้รับความทุกข์ทรมานนั่นเองนะคะแหมเย็นแข็งเลยเป็นเวลา10วัน10คืนนะคะเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็เป็นโทษนะคะที่ต้องทดเอาไว้ก่อนเพราะว่าท่านเทพสิงจือของพวกเรานั้นสู้กับเทียนเต๋านะคะเทียนเต๋าก็คือวิถีสวรรค์นั่นเองค่ะแล้วศึกใหญ่ที่กำลังจะมานะคะนั่นก็คือศึกที่ จะเป็นการศึกตัดสินแล้วล่ะเพราะว่าไอ้ถ้ำฉี่เทียนนั้นนะคะจะแบบพังทลายออกมาโดยที่ทางด้านของไอ้ฟู่เซิงอ่ะมันต้องการจะควบคุมการปิดเปิดของถ้ำฉี่เทียนได้นั่นเองนะคะมันจะได้แบบสามารถควบคุมสัตว์ประหลาดได้เพราะฉะนั้นมันก็ไปเปลี่ยนไอ้ตัวของธาตุทั้ง5นะคะคือยังเป็นธาตุแบบดินน้ำลมไฟทองอะไรแบบเนี้ยธาตุเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเปลี่ยนให้เป็นสิ่งของของมันที่มันไปหาได้มาเองนะคะอย่างเช่นธาตุน้ำเนี่ยมันก็เปลี่ยนนะคะไปใช้ของทะเลเป่ยไห่นะคะเพราะว่าทางด้านของตงไห่เนี่ยทางพระเอกของพวกเรานั้นใช้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นฟู่เซิงมันจะต้องเปลี่ยนหมดค่ะเปลี่ยนแล้วมันก็ลงคาถาเองนะคะมันจะได้เปิดปิดได้นั่นเองซึ่งณจุดนี้ก็เลยทำให้ท่านเทพสิงจือนั้นตัดสินใจที่จะฆ่าให้ตายหมดก็คือให้สัตว์ประหลาดนั้นตายหมดวิธีการจะฆ่าได้ก็คือให้เชื่อมนะคะกับทางนอกฝั่งฟ้าก็คือฟ้าถล่มลงมาแล้วก็ตรงดิ่งไปที่ถ้ำฉี่เทียนนั่นเองนะคะก็คือไปกันหมดรวมทั้งสิงจือเองด้วยก็ตั้งใจที่จะตุยอยู่แล้วนะคะเพราะว่าในช่วงจุดนั้นน่ะนางเอกของพวกเรานั้นถูกไอ้ฟู่เซิงนั้นมันหลอกล่อเข้าไปนะคะเพื่อไปเป็นผนึก ธาตุไฟแทนเฟิงหลายซึ่งเป็นท่านพ่อของนางเอกของพวกเราอะนะคะมันก็เป็นเหมือนกับแทนที่เข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นทั้งคู่เนี่ยทั้งพระเอกนางเอกก็ตั้งใจว่าโอเคจะเสียสละชีวิตของเขาทั้งคู่เพื่อปกป้องนะคะไอ้สามพิภพเนี่ยเอาไว้นะคะแต่ทุกอย่างค่ะมันก็มีโชคดีนั่นเองนะคะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆได้ฟังที่หวานโอ้โหสปอยมาอย่างรัวๆนะคะสำหรับปฐพีไร้พ่ายนี่หวานบอกเลยว่าคลิปรัวมากเพราะว่าหวานก็ดูแล้วก็ประทับใจนะคะก็ได้พูดคุยกับเพื่อนๆหลายๆท่านที่ดูเรื่องเดียวกันก็ถือว่าเป็นคอเดียวกันนะคะมีความสุขในการดูเรื่องนี้นะคะในตอนที่เป็นฉากปัจจุบันอย่างตอนที่27นะคะก็มีลูกชายของหัวหน้าหมู่บ้านเนาะ <laughs> มีแบบว่ามันตลกอ่ะแล้วก็โดนสิงจือของพวกเราต่อยด้วยอะไรแบบนี้ก็ยิ่งทำให้คนดูมีความรู้สึกแบบขำมากๆเลยนะคะแล้วไอ้ตัวของลูกชายหัวหน้าหมู่บ้านคนนี้ดูๆแล้วคือมันเป็นคือเขาเล่นแบบตลกตลกแต่เขาเหมือนกับว่าเป็นผู้มีอำนาจอะไรแบบนี้แต่ว่า มาซ่าผิดที่อะค่ะก็คือเฉพาะอ๋องปี้ซางเซินหลีของพวกเราก็เป็นหงเพลิงอยู่แล้วใช่ไหมคะเป็นฟีนิกซ์เนาะส่วนสำหรับ ตัวสามีนะคะชาวประมงเนี่ยอย่างท่านเทพสิงจือของพวกเราก็เป็นถึงเทพบรรพกาลนะคะไม่ช่างไม่เจียมตัวซะเลยนะคะสำหรับลูกชายของหัวหน้าหมู่บ้านประมงอันนี้นะคะนี่ก็เป็นช่วงเวลาชีวิตดีๆนะคะที่หมู่บ้านชาวประมงแห่งนี้ของอ๋องปี้ซางเซินหลีของพวกเรากับท่านเทพสิงจือเนี่ยแหละค่ะถ้าพวกเขานะคะสามารถจะใช้ชีวิตแบบนี้ไปได้ตลอดชีวิตเนี่ยพวกเขานั้นก็จะมีความสุขมากๆนะคะเป็นสิ่งที่พวกเขาทั้งสองคนน่ะคิดนะคะคิดเหมือนเหมือนกันเลยค่ะสำหรับจุดนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ณจุดนี้ก็ต้องชื่นชมกับความสุขความสงบนะคะ ในช่วงเวลาสั้นๆค่ะ เพราะว่าพวกเขาก็ต่างมีภาระหน้าที่นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่านางเอกของพวกเรานั้นบางครั้งก็มีความกังวลแล้วก็มีความคิดถึงนะคะ แดนวิญญาณเช่นเดียวกันว่าประชาชนจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็อาจารย์จะเป็นอย่างไรบ้าง คือยังมีความกังวลอยู่ แต่ว่าณจุดที่สิงจือมาดูแลในตอนที่นางป่วยอะไรแบบนี้นะคะ ก็ทำให้นางมีความอบอุ่นใจ แล้วก็ขอหน่อยเถอะ ขอลืมทุกสิ่งอย่างเพื่อจะใช้นะคะ เวลาในช่วง moment เนี้ยกับผู้ชายนะคะ ที่นางรักสุดๆเลยค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ มีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนนะ ใกล้จบแล้วนะคะสำหรับปฐพีไร้พ่ายค่ะ สวัสดีค่ะ